ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถตักนะครับ เป็นของยี่ห้อ KOMATSU WA สองร้อย รุ่น หก นะครับไซส์บุ้งกี่สองคิวนะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ สภาพเขาเนี่ยสวยมากนะครับ นี่นะครับสองร้อยนะครับ ดับเบิลยู เอ สองร้อยนะฮะ อ่า ตัวนี้เอ่อสเปคที่เขาให้มานะครับ จะเป็นสเปคแขนยาวพิเศษจากโรงงานด้วยนะครับเนี่ยนะครับ เราสังเกตว่าช่วงแขนของเขาเนี่ยเป็นช่วงแขนที่ยาวกว่ารถปกตินะครับเนี่ยนะฮะ นี่จะเป็นแขนพิเศษจากโรงงานเลยนะครับ รู้สึกว่าความสูงของเขาเนี่ยจะยกได้สูงประมาณสี่เมตรกว่าเลยนะครับ นี่นะครับ สเปคพิเศษแขนยาวพิเศษจากโรงงานนะครับ อ่านี่นะฮะสเปคบุ้งกี่ของเจ้า ดับเบิลยู เอ สองร้อยนะครับ บุ้งกี่เขาเนี่ยจะอยู่ที่สองคิวนะครับนี่นะครับ บุ้งกี่ก็เช่นเคยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดของบุ้งกี่นะครับ นะครับ แขนยาวพิเศษนะครับ ไม่มีรอยร้าวของ เอ่อของงานเหล็กนะครับ ไม่มีรอยร้าวนะครับ ตามช่วงแขนนะครับ อ่าแล้วก็ยางของไซส์นี้นะครับ ยางไซส์นี้จะใช้เป็นยางมาตรฐานที่เบอร์ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบห้านะฮะ เนี่ยนะครับเอ้ยขออภัยนะครับ เบอร์สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับ เป็นไซส์มาตรฐานของไซส์นี้นะครับ ถ้ายาง ยี่สิบจุดห้า จะเป็นของไซส์ ดับเบิลยู เอ สามร้อยนะครับ ขออภัยนะ <laughs> เนี่ยนะครับช่วงบังโคลนเขาไม่มีรอยผุเลยนะครับ ช่วงบังโคลนช่วงบันไดเขานะครับ ไม่มีรอยผุเลยนะครับ นี่นะฮะ ดับเบิลยู เอ สองร้อยขีดหกนะครับรถตรงศูนย์บ้านเรานะครับ พวกอะไหล่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สามารถซื้อศูนย์เบอร์ศูนย์ได้โดยตรงเลยนะครับ นะครับสวยมากนะครับ แล้วมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นเขาติดกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยความ safety อีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่า นี่ดูรอบตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านบนหัวเก๋งกันบ้างมาที่ด้านบนหัวเก๋งนะครับนี่นะครับผมจะให้ดูสภาพเบื้องต้นนะครับ ของด้านบนหัวเก๋งนะครับ อ่าคันนี้นะครับจะเป็น control เดียวนะครับ อ่า control เดียวนะครับ ก็จะเป็นแผงควบคุมการใช้งานเกียร์นะครับ อ่า ครับหน้าจอก็หน้าจอเหมือนรุ่นหกปกติทั่วไปนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผลักหน้าผลักหลังนะครับ เอฟ เอ็น อาร์ นะครับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะกล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็จะเป็นหน้าจอติดแยกมาอย่างนี้เลยนะครับ เพิ่มความ safety เข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบกันเบื้องต้นครับ นะครับแขนเขาสูงมากนะครับเป็นแขนยาวพิเศษนะครับ เนี่ยนะครับ สุดเลยนะครับกล้องแทบมองไม่เห็นเลยนะครับ เป็นสเปคแขนยาวพิเศษเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับก็จะมีความทนทานมากกว่านะครับแล้วก็แขนเขาเนี่ยเอ่อจะใหญ่กว่าแขนรถปกติทั่วไปนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงแข็งแรงของเหล็กนะครับเวลาที่เราใช้ยกของนะครับนะฮะ นิ่มมากนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยยังอยู่ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองวิ่งกันคร่าวๆครับผม ปลดเบรกมือด้านซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็ผลักหน้าผลักหลังได้เลยนะครับเกียร์ออโต้เหมือนโฟล์คลิฟต์นะครับ นะครับรถตรงศูนย์บ้านเรานะครับ ความคล่อง ความคล่องตัวเขาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ขับนิ่มขับเร็วมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเอ่อเป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับเป็นระบบเกียร์แบบ hydrostatic นะครับการออกตัวเนี่ยก็จะทำได้เร็วมากๆนะครับเนี่ยนะครับ ปูดเลยนะครับ ไม่ต้องรอรอบนานมากนะครับเหยียบทีเดียวก็ปูดไปเลยนะฮะ แรงมากจริงๆครับโอเค เดี๋ยวเราลองคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างครับเปิดมาก็จะเจอกับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับ รหัสเครื่องของเจ้าคันนี้เนี่ยจะจะเป็นรหัสเครื่อง สี่ ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับเครื่องยนต์ของ KOMATSU นะครับ นะฮะ นะครับเครื่องยนต์ทำงานเงียบจริงๆนะครับ สภาพยังถือว่าโอเคเลยนะเนี่ยครับ ฟอยล์กันความร้อนยังอยู่เลยนะครับแสดงว่าเขาใช้งานมาไม่ได้หนักมากนะครับแล้วก็ดูแลรถค่อนข้างดีนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเป็นด้านฝั่งเทอร์โบนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งหัวฉีดกันบ้างนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขามีเวทถ่วงท้ายเพิ่มมาให้ด้วยนะครับ ลูกเนี้ยนะครับ เวลาตักเนี่ยก็จะเพิ่มความนิ่งให้กับตัวรถด้วยนะครับ อ่าแล้วก็รุ่นหกนะครับก็จะเป็นพัดลมไฮดรอลิกนะครับ เป็นพัดลมตัวใหม่นะครับ อ่าอันนี้เป็นฝั่งหัวฉีดนะครับ อ่านี่นะครับเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์คร่าวๆของคันนี้ครับผมจบไปแล้วนะครับกับการรีวิวรถตัก ดับเบิลยู เอ สองร้อย หก คร่าวๆวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถตักคันนี้นะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามอาจได้ที่เบอร์โทรด้านบนเช่นเคยนะฮะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม เจ็ด แปด นะครับเป็นเบอร์อัดโดยตรงนะครับหรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้นะครับทักไลน์ทัก Facebook หรือว่าจะเป็นทาง Instagram ทาง ไอ จี ก็ได้นะครับอัดมีทุกช่องอัดมีทุกช่องทางเลยนะครับขอขอโทษนะครับลิ้นพัน <laughs> นี่นะครับ สองร้อยขีดหกนะครับสวยจริงๆนะครับคันนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อกันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ